เอ็ม เก้า หกร้อยห้าสิบค่ะตัวที่ใส่คือสีชา สีพีชนะคะสีพีช สีกลมค่ะลูกค้า สีขาวนะคะเดี๋ยวเอจะไล่ใส่ให้ครบสีแต่แจ้งสีก่อนสี Y ค่ะลูกค้าสี Y ตัวนี้คือ Y นะคะ แล้วก็สีขี้ม้าค่ะ ขี้ม้า สีดำค่ะลูกค้าแดงกลางค่ะนะจ๊ะแดงกลางโอ้ยมีหลายสีหนักแล้วมะปริงค่ะแล้วก็ตองค่ะ สองนะคะสี่หกแปดสิบสีเลยค่ะ รุ่นนี้มาทั้งหมด สองร้อยตัวเหมือนกันนะคะสองร้อยตัวมีสีละยี่สิบนะคะสีละยี่สิบตัวนะคะเพราะตัวนี้เราไม่ได้ทำไซส์นะคะก็เลยเอามาเยอะนะคะ สีละยี่สิบตัวใครจะรับออกไป งานจริงสวยนะคะงานแปด